ณตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ map โตเกียวดิฟไม่ใช่นะครับ map โตเกียวกูล หยอกเล่นนะครับ map Kanom Tokyo ของไอแจ็คเปิดนะครับ หรือว่าไอแจ็คกี้เสียพี่แจ็คนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ spin นะที่ผมกดให้ดูมุมขวาบนนะ จะมีอยู่ประมาณสี่ระดับมีประมาณนี้ ก็ตอนนี้ผมใช้เป็นซูซูย่า ซูซายาไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อันนี้เป็นฝั่งกูนะครับ เมื่อเข้าเกมมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวละครประมาณนี้ โอเค ผมจะมาสอนเล่นนำทางก่อนนะ ก็คือ อันเนี้ยเมื่อเข้าเกมมาฝั่งกูจะเกิดตรงนี้ใช่ปะ เราให้เดินตามมาจะพาไปเอาอาวุธของกูลก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้กดวิ่งครับ อันเนี้ยทุกคนสังเกตตรงเนี้ยมันจะเป็นทางลงใช่ปะหันหลังมาตรงนี้ตรงเราเตอร์อะ แล้วก็เข้ามาหลังร้านนะครับ ลงลงลงรูนั่นไปอะรูทวารนะครับ แล้วจะเจอกับปลาหมึก กด talk กับมันนะครับคุย แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็เอาหางนิชิกิ มันชื่ออะไรวะ นิชิกะเหรอ กูไม่เคยดูอะกด equip มานะครับ มากดมานะครับ อุ้ยเหี้ย ตอนนี้นะครับเกม bug นะครับ ผมไม่สามารถกดอาวุธได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาสอนไกด์นำทางก่อน เมื่อทุกคนเข้ามานะครับ ถ้าแบบ ขี้เกียจฟาร์มเวลอะนะ ถ้าแบบขี้เกียจฟาร์มเวล คือผมจะแนะนำอย่างนี้ ถ้าขี้เกียจฟาร์มเวลอะ โอเค ถามว่าทำยังไงนะครับ เริ่มเกมมาทุกคนเห็นร้านตรงนี้ปะลงมาปุ๊บนะครับ ถ้าในใน map นะครับ มันจะมีเวลาเกิดซานต้าประมาณหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ แล้วเมื่อเกิดมันจะ drop ของขวัญครับ ให้ทุกคนนะครับวิ่งเก็บของขวัญให้ไวที่สุด ย้ำว่าเก็บของขวัญให้ไวที่สุด เราไม่จำเป็นต้องตีบอสซานต้านะครับ แค่นี้เลย เราก็จะได้เวล อันนี้ก็จะเป็นโค้ดแต่ผมก็จะแจกโค้ดให้แป๊บนึงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ ก็ไปใส่กันได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่ใส่โค้ดเสร็จแล้วใช่ไหมพี่จะพาไปไหนโอเคมา กูจะพามึงไปที่ห้างถามมึงไปทำอะไรนะก็คือมันเป็น quest ลัดก็คือสมมติว่ามึงไม่อยากฟาร์มเวลอะ คือมึงไปดูคลิปพี่เต้ยได้แต่เนี้ยกูพาวัดมึงไปที่ห้างก่อนตอนนี้ไปทำ quest โอเค ตอนนี้กูถึงที่ห้างแล้ว อันนี้ก็คือ quest นะ มึงเห็น quest อันนี้ป่ะ อันนี้มันจะได้เวลเยอะกว่าตอนที่ไปทำไอ้นั่น มันก็กดไอ้นั่นอะ accept มากดรับ quest มาจากนั้นมึงก็ไปทำ quest ตามที่มันบอก นั่นแหละ กดไปเรื่อยแล้วก็ไปทำที่มันบอกมันจะมี mark ขึ้น แค่นี้เนี่ย กูรีตัวก่อนเกม bug มา กูเกิดมาอีกรอบแล้ว รอบนี้กูต้องมึงต้องไปห้างอีกรอบหนึ่งถามไปทำอะไร ไปก่อนตอนนี้ไปห้าง โอเค ตอนนี้กูถึงห้างถามว่ากูพามาไหนกูทำมาเปลี่ยนฝั่ง อันนี้เปลี่ยนเป็นฝั่งกูนมั้ง เอ้ย เปลี่ยนเป็นฝั่งโตเกียว เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้ฝั่งแมคโดนัลล์ไม่ใช่นะ ไอตัวแรกอะเปลี่ยนเป็นฝั่งไอ้นั่น ซี จี จี ส่วนตัวที่สองอะแมคโดนัลล์เปลี่ยนเป็นกูน แค่นี้แหละ น้องรัก ไม่มีอะไรละ ก็ ไปเข้า Discord แบบพี่แจ็คด้วยละกัน กูไปแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อย